ครับ ลู่วิ่งที่ในขณะที่ผมเปิดอยู่นี้ ครับลูกค้าสังเกตไหมครับว่า ปกติแล้วความเร็วแรกเริ่มเนี่ยนะครับอยู่ที่ 0.8 แต่สำหรับตัว รุ่น A165 ที่เข้ามาใหม่ในส่วนของ ร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีนี้ เริ่มต้นอยู่ที่ 0.2 ครับ นะฮะเราตั้งค่ามาจากโรงงานเพื่อตามมาตรฐานโรงพยาบาลหรือสำหรับให้คุณพ่อคุณแม่หรือเราอาจจะใช้เองก็ได้ครับนะฮะบางตัวนั้นจะเป็นในส่วนของตั้งค่าเองก็ได้ครับในเรื่องของ calibrate นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้แล้วเนี่ยนะก็ตั้งค่ามาจากโรงงานเลย นะครับถือว่าโอเคครับในเรื่องของUSAEON นะครับนะฮะได้ลิขสิทธิ์ของอเมริกาครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ การ์ดจอนะครับเป็น LCD ที่แยกการ์ดออกมาดูง่ายครับชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลำโพงคู่นั้นเราสามารถที่จะ ต่อโทรศัพท์เราได้แล้วเพิ่ม volume นะครับเสียงมาเต็มครับตัวนี้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ สีระบบเฟรมไฟเบอร์กลาสเนี่ยนะฮะจะเต็มในเรื่องของ ความสวยงามความแน่นความเหนียว นะครับ แล้วก็ความหนึบนะฮะ กลไกระบบด้านในนั้นเราใช้ระบบมอเตอร์อยู่ที่ 2.5 นะครับ 2.5 HP นะครับ Hot Power Continue นะครับเป็นกำลังแรงม้าเต็ม นะครับพีคอยู่ที่ เกือบ 4 แรงนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนั้นพื้นที่วิ่งทั้งหมด ขนาดสายพานนะครับนะฮะอยู่ที่ 46 ครับได้ความยาว ลู่วิ่งตัวนี้จะได้ความยาวครับ140 เซนติเมตรเลยนะครับ ในขณะที่เราวิ่งก้าวยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะครับต่อ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีระบบวางระบบฐาน รองรับป้องกันไร้แรงกระแทกอยู่ 3 จุดนะครับจุดหน้า กลางและหลัง นะครับนะซอฟดีทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านข้างเราวิ่งยาวมาเกือบ 13 นิ้วนะครับเนี่ยฮะ พับเก็บได้ครับประหยัดพื้นที่เลยนะครับลูกค้าครับ เป็นลู่ที่กระทัดรัดครับไม่ใหญ่มากแล้ว งานดีมากไม่ว่าจะเป็น CE QC อะไรต่างๆนะครับ จะเขียนติดไว้ ด้านหลัง cover ของระบบ treadmill ลู่วิ่งนะครับ นะฮะ ท่านสามารถชมได้ครับที่ร้าน NJ Fitness ครับ ตอบโจทย์ท่านครับให้ท่านมีสิทธิ์หรือมีทางเลือกในการตัดสินใจซื้อนะครับ ร้านเรามีสินค้ามากถึง100 รายการนะครับ ติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์ครับ ฝากไว้อีกรุ่นนะครับท่านครับก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ